ค่ะ มาดูการต่อผมนะคะ วันนี้ก็นะเราจะต่อเรียงตัวกันสวยงามนะคะ เวลาผมขึ้นใหม่จะไม่พันกันนะคะ แล้วจะไม่เจ็บด้วย เราจะต่อเป็น V นะคะ การต่อผมเป็น V นะคะ เพื่อที่เวลาผมขึ้นใหม่แล้วจัดทรงสวยนะ ต่อเป็น V มันก็จะเป็นตัว V เหมือนเราสไลด์ผมใช่ไหมคะ นะ แล้วต่อไม่ติดกัน ไม่ติดโคนนะ ไม่เจ็บด้วย เวลานอนก็ไม่เจ็บ ผมยาวใหม่ก็จะไม่พันกันนะคะ กันนี่คือการต่อผมของร้าน Emmanuel Hair Studio นะคะ วันนี้น้องเขาเลือกไซส์ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเลย ลดมัดละ ห้าร้อย นะคะ คนไหนที่อยากต่อผมนะคะ ก็มาหาพี่หนิงได้นะคะ ต่อผมสวยๆค่ะ ผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำสีได้ หน้าใดได้ ม้วนได้นะคะ นะคะ ต่อสวยๆค่ะเพื่อนๆนะคะ นะคะ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สีเทาสายฝออย่างที่น้องเขาต้องการเลยนะคะ โคนไม่เวอร์นะคะ สวย อันนี้ต่อผมนะคะ น้องเขาต่อไซส์ ยี่สิบห้า นิ้วไปนะคะ เพราะว่าอยากได้ความหนา พี่หนิงก็เนรมิตให้เลยใช่ไหม เทาแบบสวยจริงๆนะคะ สวยเวอร์นะคะ อลังการงานสร้างนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวผมแห้งเสียเพราะใช้อิมมานะคะ ผมจะนุ่มๆเงาๆนะคะ ฟอกกี่รอบทำสีกี่รอบก็ไม่เสียนะคะ ก็ถ้าคนไหนอยากทำสีสายฝออย่างนี้นะคะ สีเทา สีหมอก หรือสีควันบุหรี่นะคะ ก็มาทำกับพี่หนิงได้นะคะ แล้วก็ต่อผมไปด้วย ก็น่ารักนะคะ เทา นะคะ ค่ะ คนไหนที่อยากทำสีเทานะคะ สีสวยๆอย่างนี้ก็มาหาพี่หนิงได้นะคะ สีสวยๆค่ะ มาดูเลยค่ะ สีสวยๆนะคะ มาหาพี่หนิงได้นะคะ สีสวยๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวพี่หนิงเนรมิตให้นะคะ สีสวยๆค่ะ